เจ็ด สเต็ปผิวใสทำแบบนี้ ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามช่องเล็กพัชรินให้ด้วยนะคะ สเต็ปที่ หนึ่ง ให้ผิวสะอาดหมดจดด้วยคลีนเซอร์ แนะนำให้เลือกแผ่นเช็ดทำความสะอาด ซึ่งจะช่วยล้างเครื่องสำอาง พร้อมทำให้ผิวหน้าสดชื่นได้ในครั้งเดียวค่ะ สเต็ปที่ สอง นะคะ ปรับสภาพผิวด้วยโทนเนอร์ เพราะจะช่วยปรับสภาพผิวให้พร้อมสำหรับการบำรุงในขั้นตอนต่อไปค่ะ สเต็ปที่ สาม ครีมที่ดูแลเฉพาะจุด เช่นจุดด่างดำ สีผิวที่ไม่สม่ำเสมอ ควรใช้หลังขั้นตอนโทนเนอร์ เพื่อให้ได้รับการบำรุงที่ดีที่สุดค่ะ สเต็ปที่ สี่ นะคะ ฟื้นฟูผิวด้วยเซรั่ม เคล็ดลับก็คือต้องลงสกินแคร์เนื้อเหลว แล้วค่อยๆ ไล่ไปตามระดับความเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ สเต็ปที่ ห้า ดูแลผิวรอบดวงตาด้วย eye cream ที่จะซึมซาบเข้าดูแลผิวได้ดียิ่งขึ้นนะคะ หลังจากลงเซรั่ม สเต็ปที่ หก ตามด้วยมอยเจอไรเซอร์ จะช่วยให้ผิวดูดซับการบำรุงได้ดี อีกทั้งยังช่วยเคลือบผิวหน้าเหมือนเป็นเกราะปกป้องผิวจากมลภาวะ และความแห้งกร้านได้อีกด้วยนะคะ และปิดท้ายด้วยสเต็ปที่ เจ็ด นะคะ ด้วยครีมกันแดด เพื่อให้ตัวครีมได้ปกป้องผิวจากแสงแดดได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เอาละค่ะ บำรุงผิวเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วออกไปเฉิดฉายด้วยกันค่ะ